ใครเคยมีปัญหากับ Pinion แบบลิ่ม มาลองรู้จักกับเพลาแบบ Spline และ Pinion ที่ใช้กับเพลาแบบนี้ว่ามันดีกว่ายังไงครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการไขข้อข้องใจกับ DJ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของตัว Pinion นะครับซึ่ง Pinion แต่ละแบบที่ APEX เขาออกมาเนี่ยก็สามารถใช้งานร่วมกับเกียร์ APEX ได้หลาย ๆ รุ่นด้วยกัน แตกต่างกันวิธีการติดตั้งเท่านั้นเองนะครับในรุ่น A B C นะครับ Pinion A B C ก็จะเหมาะกับการติดตั้งแบบ clamp นะครับก็คือต้องเป็นเพจยึดเข้าไปที่หัวเกียร์เลยนะครับก็จะทำให้หน้าแปลนของเกียร์จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ แบบที่2นะครับก็คือแบบ chink disc นะครับก็จะอยู่ใน Pinion แบบ F นะครับซึ่งก็จะมีเพลาด้านหลังยื่นออกมานะครับเป็น F ที่ลงท้ายด้วยโค้ด B นะครับก็จะมีตัวรัด chink disc นะครับโผล่มาด้านหลังนะครับก็จะทำให้รูปแบบการติดตั้งแบบนี้จะใช้พื้นที่ระหว่างตัวหัวเกียร์ถึงตัว Pinion ค่อนข้างยาวนะครับเพราะนั้นก็จะต้องไปดูเรื่องของโครงสร้างการติดตั้งการออกแบบของเครื่องของท่านนะครับว่ามีพื้นที่ในการติดตั้งยาวพอไหมนะครับถ้ายาวพอก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้ รุ่นต่อไปนะครับก็เป็นแบบรุ่น Keyway รุ่น Keyway เนี่ยก็จะเป็นการสวม Pinion เข้าไปที่ตัวเพลาของเกียร์เลยนะครับก็จะลดพื้นที่การติดตั้งนะครับแล้วก็ขันน็อตปิดที่หัว Pinion ได้เลยนะครับก็จะทำให้ง่ายในการติดตั้งในการออกแบบนะครับง่ายมากเลย แต่ว่าข้อเสียของแบบนี้นะครับมีถึง 3 ประการด้วยกันนะครับซึ่งก็คือตัวลิ่มเองเนี่ยเนื่องจากจะเกิดระยะคอนนะครับพอตัวลิ่มพอใช้งานตัวลิ่มจะเป็นคนบังคับให้ Pinion หมุนตามหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาพอโยกไปบ่อยๆเข้านะครับตัวลิ่มก็มีการสึกก็ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการเคลื่อนที่ได้นะครับและตัว Pinion F ที่เป็นลิ่มแบบนี้นะครับก็ยังติดปัญหาในเรื่องของเวลาเราต้องการการเปลี่ยนทิศทางการหมุนแบบเร็วๆนะครับหลายๆ ครั้งเนี่ยก็จะทำให้ความแม่นยำในการเคลื่อนที่มันลดลงด้วย แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ Pinion แบบ D นะครับ Pinion ในแบบ D นี่นะครับก็จะใช้เพลาลักษณะของ spiral นะครับก็คือเป็นร่องเกลียวที่เป็นเกลียวแบบโค้งนะครับเพื่อที่จะทำให้การยึดเกาะของ Pinion กับตัวเพลาเนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับแนบสนิท แล้วก็ลดความคลาดเคลื่อนในการติดตั้งลักษณะนี้ได้นะครับข้อดีของมันอีกอย่างเวลาที่ท่านต้องการจะถอด Pinion แบบนี้นะครับก็ท่านสามารถขันน็อตเพียงหนึ่งตัว แล้วก็สามารถปลดออกมาได้เลยนะครับก็จะทำให้ง่ายกว่า ถ้าไปเทียบกับแบบลิ่มทั่วไปครับซึ่งเป็นการสวมอัดก็จะทำให้การถอดยากนะครับแบบนี้จะถอดง่ายกว่า แล้วก็ส่งกำลังได้ดีกว่านะครับ Pinion D ตัวนี้ใช้กับเกียร์รุ่นไหนได้บ้างนะครับจะเป็นรุ่น AB ABR AF AFR แล้วก็ KF ซึ่งในวันนี้เองนะครับผมก็ได้สรุปขนาดของ Pinion นะครับที่จะไปใช้งานกับเกียร์ได้ก็เป็นไปตามตารางนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะเลือกใช้งาน Pinion ให้ตรงกับเกียร์ของท่านได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่ว่าข้อเสียของ Pinion ตัวนี้นะครับก็คือราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับแบบ F กับแบบ E นะครับที่ท่านเคยใช้อยู่ครับหลายๆท่านเคยใช้ Pinion ลักษณะเป็นลิ่มอยู่แล้วนะครับก็คือใช้กับเกียร์ S1 หรือ S2 ได้เลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยถ้าท่านจะต้องการใช้ Pinion แบบ D จะต้องเลือกเป็น S3 นะครับ Pinion ของ APEX ที่เป็นไซส์ D เนี่ยจะสามารถใช้งานร่วมกับเกียร์ของ APEX เท่านั้นนะครับไม่สามารถไปใช้งานกับเกียร์ยี่ห้ออื่นๆได้ หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียดีๆในการออกแบบในการเลือกใช้ Pinion ไปนะครับ สำหรับท่านที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถฝากคำถามไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับเพจของเราด้วยนะครับ เพื่อจะติดตามข่าวสารดีๆ ที่ APEX จะมอบให้กับทุกท่านนะครับ และอย่าลืมนะครับ APEX ออกแบบง่ายจัดส่งฉับไวเรียกใช้ APEX สำหรับวันนี้สวัสดีครับ